ครับอยู่กับช่องต้นน้ำพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวทีวี สำหรับวันนี้พามาดู6 ล้อ 10 ล้อนะครับ ขายครับ เรามีทั้งหมด 3 คันครับ มีทั้งหมด 3 คัน ก็ตอนนี้อยู่เส้น อำเภอควนขนุนครับจังหวัดพัทลุงครับสี่แยกโพทองครับ อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนี่เส้นนี้รถเยอะมาก มาดูคันนี้ครับ อันนี้เป็นอีซูซูครับ นี่ครับขายครับ เบอร์โทรสนใจก็นี่ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ครับต้องมาดูเอา มาดู เป็นยกดำนะครับรุ่นนี้เป็น อะไร นี่ครับยังใช้งานได้ปกติครับ รุ่นเล็กครับนี่ยกดำได้ ยังไม่มีกระบะผุนะครับนี่ยางได้ปกติครับ คัสซียังสวยครับ ยกดำได้รุ่นนี้ นี่ครับ นี่ครับเรียบเลย ผลคันที่2นะครับนี่แบตเตอรี่ครบกับเครื่องน่าจะเป็น115หรือเปล่า ส่วนคันที่2ก็จะเป็น ไม่รู้เจ้าของร้านไปไหนครับยังไม่เห็นเจ้าของร้านน่าจะไปข้างนอก นี่ โทรมาถามเอาได้ครับ นี่ มีเบอร์โทรเรียบร้อยครับสนใจนี่มี3คัน อันนี้ไม่รู้ว่าขายไหมไม่มั่นใจเหมือนกันนี่หัวยาวคุณอันนี้เป็นหัวยาวครับรุ่นนี้หัวยาว น่าจะเป็นฮีโน่ครับ เป็นเทรลเลอร์ คนแมคโครครับ นี่เป็นรุ่นเก่าน่าเป็นตัวแรกของฮีโน่ครับน่าจะเป็นตัวแรกเลย เหมือนกันนะขายครับ นี่ภายใน นี่ครับตามสภาพเลยครับ สนใจมาดูได้นะครับนี่ยังสวยเลย เบาะน่าจะยังไม่มีขาดครับนี่ขาเทรลเลอร์ สวยนะครับยังไม่มีขรุขระ พร้อมใช้งานทุกคันนะ ใช้งานได้ตามปกติ อันนี้ไม่รู้ว่าขายไหมครับนี่ หัวยาวครับอันนี้เป็นอีซูหัวยาวครับ รุ่นเก่ารุ่นนี้รุ่นเก่าครับอันเครน6 ล้อติดเครนนะครับ นี่ เป็นรถคลาสสิกนะครับนี่น่าจะเก็บสีมาใหม่เรียบร้อยครับนี่ภายใน อ๋อนี่ครับหัวยาว เห็นไหมครับอันนี้เป็นรุ่นคุณปู่นะครับรุ่นคุณปู่ นี่ครับคลาสสิกแล้วน่าจะขายครับรุ่นนี้ นี่ตัวเครนอยู่ครบครับผม รู้สึกว่าหมาเห่าแล้วครับ นี่ กระบะ ยังไม่มีผุนะครับนี่ น่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือเปล่าเอามาขาย ก็ ไม่ทราบราคาเพราะว่าเจ้าของร้านไม่อยู่นะฮะ ก็โทรมาถามก็ได้ครับอ่ะ ก็ให้ดูนิดเดียวครับไม่เยอะมี3คันเอง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราต้นน้ำด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นรอติดตาม ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัว จบคลิปเท่านี้นะครับผมสนใจก็โทรมาได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ